สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์ crochet แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า วันนี้มาอีกแล้วนะคะ คราวนี้มาใน รูปแบบของดอกอะไรล่ะ ดอกเข็มไหมคะ4กลีบมันเหลือแค่4กลีบนะ คราวที่แล้วเราเป็นดอกพิกุลใช่ไหม6กลีบใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็น4กลีบนะคะ วิธีถักเหมือนกันเลย แต่ว่ากลีบอ่ะมันจะน้อยลง วิธีทำมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ ก็เหมาะสำหรับทำ ผ้าเฉียงหรือผ้าพันคอเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นลายบางๆนุ่มๆอย่างนี้ อันนี้ป้าใช้ไหมแค่2เส้นนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมแค่ครั้งเดียว วิธีขึ้นต้นก็เหมือนเดิมค่ะ ป้าใช้ไหม2เส้น ไหมของป้าเป็นไหมเส้นเล็กนะคะ2เส้นเท่ากับไหม4พายเส้นหนึ่งค่ะ ถ้าใครใช้ไหม4พายเส้นเดียวอาจจะต้องควัก2ครั้งนะคะ ขึ้นต้นโซ่2ค่ะ โซ่แรกทำหลวมๆหน่อยแล้วโซ่ที่2ทำแน่นได้นะคะ ดึงขึ้นมาแล้วก็พันหัวเข็มเสร็จแล้วก็ลงไป โซ่แรกนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ เอามือจับ2เส้นไว้ทำเหมือนกันกับแบบ6กลีบนั่นแหละค่ะ จับไว้แล้วก็แทงลงไปตรงโซ่ที่เราจับไว้ ดึงขึ้นมาแล้วก็รอหออีกทีหนึ่ง ก็จะเสร็จ1กลีบนะคะ ขึ้นกลีบต่อไป พันหัวเข็มเสร็จแทงลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา เนี่ย ป้าเกี่ยวไหมขึ้นมาครั้งเดียวป้าได้6เส้นไง ถ้าใครที่ใช้ไหมเส้นเดียวอาจจะต้องเกี่ยว2ครั้งนะคะ พันหัวเข็มอีกแล้วก็ลงไปอีกรอบหนึ่งค่ะ ดึงขึ้นมาพันหัวเข็มเสร็จลงไปเกี่ยวขึ้นมาเนี่ย ถ้าใช้เส้นเดียวก็ พันหัวเข็มเสร็จก็ลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ของป้ามันเยอะแล้วไง ถ้าเกี่ยวอีกทีนึงมันจะหนาเกินไปป้าว่าแบบนี้มันจะฟูๆพอดีแล้วเนี่ย มันประมาณเนี้ย ลงไป จับเส้นนี้ไว้นะคะ ถ้าไม่จับมันจะหายไปนะ จับไว้ มันจะหายเข้ามาในนี้ พันหัวเข็มเสร็จลงไปขึ้นมา จับไว้เส้นหนึ่ง ดึงลอด แทงลงไปตรงเส้นที่เราจับไว้ เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ดึงรอหออีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปจนได้ความยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะ มาถึงกลีบที่ตั้งขึ้นนะ วัด ความยาวเอาตามที่เราชอบแล้วก็เพิ่มไปอีกกลีบหนึ่งนะคะ ได้มาแล้วนะคะ สมมุติว่าป้าเอาประมาณนี้นะ เนี่ยประมาณนี้เราก็ตั้งขึ้นอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ดึงขึ้นไปพันหัวเข็มเหมือนเดิมนะคะ ลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็มอีกทีคราวนี้นับไปนะคะ1 2 3ลง กลีบที่3นะคะลงรูที่3ปกติถ้าเราทำแบบ6กลีบเราจะลงตรงรูที่2ใช่ไหม1 2 2กับ3แต่ถ้าทำ4กลีบเนี่ยมันจะหายไปกลีบหนึ่งนะคะเราแค่ลงรูที่3ก็เสร็จเลย นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะสี่เหลี่ยมมันจะง่ายขึ้นเพราะว่ามันหายไปกลีบหนึ่งไง เราก็ขึ้นกลีบต่อไปเลยค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาพันหัวเข็มเสร็จลงครั้งเดียวกลีบเดียวนะคะ นี่ลงครั้งเดียวกลีบเดียว ถักขึ้นไปกลีบหนึ่งแล้วก็ตอนลงอีกกลีบหนึ่งเนี่ยถักขึ้นไปกลีบหนึ่ง นี่นะคะ แล้วตอนลงก็ลงกลีบหนึ่งตรงนี้ ถ้าใครใช้ไหมเส้นเดียวก็ต้องลง 2-3 ครั้งนะคะ นี่ ถ้าใช้ไหมเส้นเดียวมันจะบางหน่อยอันนี้ของป้าได้มา6เส้น2 4กี่เส้นเดี๋ยวนับให้2 4 6 8เส้นได้8เส้นก็พอดีแล้วเนาะ พอป้าลองถักอันนี้แล้วป้าว่ามันพอดีแล้วนะคะคือลองควัก2ครั้งแล้วป้าว่ามันหนาไป คือบ้านเราไม่ได้หนาวขนาดนั้นอะบ้านเราหนาวประมาณหนึ่ง หนาวประมาณหนึ่งคือพันแบบพอสวยๆเก๋ๆได้หรือว่าคนที่ทำงานในห้องแอร์อะไรเงี้ย พันสวยๆเก๋ๆหน้าหนาวอะไรเงี้ยได้อยู่ ไม่ได้หนาวแบบถึงขั้น เหมือนทางยุโรปอะเนาะ ติดลบ 1 2 3 องศาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่บ้านเราก็จะประมาณหนึ่งนั่นแหละ ประมาณ พอถึงหน้าหนาวจะตื่นเต้นได้ใส่เสื้อหนาวได้ใส่ผ้าพันคออะไรประมาณนี้แหละ ได้ใส่กับเขา ก็จะหนาวประมาณหนึ่งทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะง่ายๆ1 กลีบแล้วก็ลง1ครั้ง จับไว้แล้วก็รวบ แทงลงไปเส้นที่จับไว้แล้วก็ดึงลอหอ ขึ้นไปกลีบต่อไป1กลีบแล้วก็ลง1ครั้ง ดึงขึ้นมาจับไว้แล้วก็ รวบ ลงเส้นที่จับไว้ ดึงขึ้นมาแล้วก็ลอหอ ดึงขึ้นไป 1กลีบแล้วก็ลงตรงนี้หลักมุมแล้วนะคะ หลักมุมก็ทำเหมือนกันนะ เนี่ยตอนจบเหมือนกันทีนี้ตอนขึ้นต้น เนี่ยพอจบแถวแล้วโซ่หนึ่งไปก่อนนะคะ แล้วพลิก กลีบมันจะได้ตรงๆเสร็จแล้วก็ลงไป1กลีบเหมือนเดิมค่ะ ลงไป1กลีบ ก่อนที่จะเลี้ยว เสร็จแล้วตอนเลี้ยวค่อยลงอีก1กลีบ แล้วก็ลง กลีบถัดไปตรงนี้นะคะเห็นไหมมันมาแบบนี้แล้ว มันมาอย่างนี้แล้วก็เหลือตรงลงนี้ เหลือตรงเลี้ยว แล้วจากนั้นก็ถักไปเหมือนเดิมเลยค่ะตอนเลี้ยวก็เหมือนเดิมเห็นไหมคะง่ายๆได้อีก1ชิ้นงานแล้วนะคะ <laughs> ลองไปทำกันดูนะคะเนี่ย คือตอนวิดีโอเก่าอ่ะ ป้าจะค่อยๆลบไปไงก็เลยเลือกลายมาทำเพราะว่าอันเนี้ยตอนที่เป็นช่องใหม่แล้วยังไม่มีลายพวกนี้นะคะลายพวกนี้สอนไปตั้งนานนาน3ปีมาแล้วนะคะก็เลยมารื้อฟื้นป้าด้วยแหละเพราะว่าป้าก็ลืมไปแล้วลืมไปแล้วบ้างเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันนานมากเนี่ยลองไปทำกันดูนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ